สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆที่น่ารักนะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มก็เป็นช่องเล็กๆ แต่ก็มีผู้ชมเข้ามาชมเยอะมากค่ะ เยอะในที่นี้คือเยอะในของเรานะคะ เยอะในความรู้สึกของเรา คือเราคิดว่าคงจะไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้ คงจะมีแค่ห้าสิบหกสิบ แต่นี่ก็เออมันเกินเกินเกินเป้าที่เราตั้งไว้ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ อ่า ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเนื้อทองช่องเล็กๆนี้หน่อยนะคะ อ่า ช่องเนื้อทองก็มีผู้ติดตามร้อยกว่าคนนะคะ แต่ว่ามียอดวิวดูเอ่อเกินเป้า มันรู้สึกใจฟูมากค่ะ มันรู้สึกว่าเออเรามีกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆ มีสาระมีประโยชน์มีความรู้ จากประสบการณ์การเลี้ยงนกนะคะ ถ้าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ สามารถนำไปปรับปรุงใช้ในการเลี้ยงนกนะคะ ก็ช่วยกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือพ่อเพิ่มค่ะซิลเวอร์ค่ะ ก็ได้มาจากพระพุทธบาทนะคะ อำเภอพระพุทธบาทจ้ะ ซิลเวอร์เป็นพ่อพันธุ์มาดขรึม ได้มาแรกๆเขาดุมากค่ะ ดุมากไม่กล้าจับเลยค่ะ กัดกัดเลือดสาดเลยค่ะ ก็มาอยู่ด้วยนี่ก็ประมาณสามปีแล้วค่ะ ก็ละลายพฤติกรรมหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นพ่อหนุ่มมาดขรึมนุ่มๆ เวลาเห็นแม่เดินผ่านก็เรียกแม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ยน่ารักค่ะ ช่วงมาแรกๆเราก็ยังไม่ได้ว่าเราจับคู่นั้นคู่นี้ผสมนั่นนี่เรายังไม่เป็นค่ะ ก็คือเอามาเป็นเป็นเพื่อนเป็นแฟนให้ลูกสาวคนโตค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ ลูกของพ่อเพิ่มสายซิลเวอร์ค่ะ ลูกคนโตค่ะ ชื่อน้องพลอย น้องพลอยก็ซิลเวอร์แก้มส้มนะคะ คุยเก่งค่ะ นกบ้านน้องปลื้มนะคะ จะไม่ไม่ไม่สอนให้ผิวปากค่ะ ไม่ไม่สอนให้น้องร้องเพลง ผิวปาก ก็จะสอนให้พูดค่ะ ก็สอนให้พูดตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็พูดได้ก็เขาก็จะคุยคุยคุยตามกันนะเช้ามาก็เจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าคุยตามกันค่ะ คือเหมือนโบราณว่า อ่ายิงนกตัวเดียว เออยิงนกนัดเดียวได้สองตัวค่ะ ก็ตอนเด็กๆนะคะ น้องพลอยเนี่ยขี้เหร่มากค่ะ ตกสำรวจเลยล่ะค่ะ ดำแบบอืม
ไม่มาก
ดำไม่สวยเพราะว่าเราตอนนั้นเรายังดูยังดูไม่ออกดูไม่เป็น
แต่ว่ามี ท่านผู้ชมเข้าไปดู
แต่พอโตมาผัดขนแล้ว น้องสวยมากเลยค่ะ สวยจนมีคนอยากอยากได้ แต่เราไม่ค่ะ ช่วงสองสามปีแรกอ่ะ เด็กเก็บหมดค่ะ เราอยากเลี้ยงเอาไว้ชมเอาไว้ดู ดูแล้วมีความสุข อ่า พอมันดูเยอะๆเยอะๆก็เออ ก็แบ่งปันกันไป นี่คือลูติโน่ ลูติโน่ของแท้ต้องหัวล้านค่ะ หัวล้านค่ะของแท้ สำหรับคู่นี้นะคะ ก็จะให้อ่าลูกสปิดแก้มเหลืองค่ะ ลูกสปิดแก้มเหลืองก็เข้าไปเข้ากับแก้มเหลือง ก็จะได้ผู้แก้มเหลือง นี่ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกของบ้านเลยค่ะ มาดาม น้องสตางค่ะ เรียกเขามาดามค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ มาดามนี้เป็นเมียของอ่าพ่อเพิ่มซิลเวอร์นะคะ เอาเข้าคู่กันก็คือคือน้องพลอยค่ะ น้องพลอยก็จะได้ซิลเวอร์แก้มส้มค่ะ พออายุมากขึ้นผัดขนเขาก็จะสวยค่ะ ขนเขาจะเงาสวยสวยมากๆค่ะ ต่างกันอย่างในรูปนะคะ ถ้าตัวจริงเนี่ยมาดูแล้วจะรู้ว่าสวยมากค่ะ อันนี้ก็ลูกออกมาก็จะได้เป็นสปีดแก้มเหลืองค่ะ อ่า สายนอร์มอนนะคะ แรกๆมาเนี่ย ไม่มีสวยหรอกค่ะ ดำดำ ดำดำ แต่พอโตมาแล้วบอกเลยค่ะว่านอร์มอนเนี่ย เป็นนกที่แข็งแรงนะคะ สามารถเป็นมือปืนฟักไข่ได้ด้วยค่ะ นี่ก็เลี้ยงไว้เป็นมือปืนเนี่ยแหละค่ะ นอร์มอนค่ะ สวยนะคะ พอเขาอายุมากขึ้นผัดขนก็จะสวยค่ะ แล้วรับจ้างเป็นมือปืนฟักไข่ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็บ้านน้องน้องนกบ้านน้องปลื้มก็จะเริ่มแบบเออ ใส่รังให้แล้วค่ะ คือ พักเข้ามานานแล้วค่ะ ไม่มีเด็กๆแล้ว ก็ชมความน่ารักของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้คืออ่างเป้า ที่หลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตัวผู้ค่ะ สองปีนะคะ ถึงได้ออกไข่ นี่แหละค่ะ นอร์มอนค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ สวย สำหรับคนชอบก็ว่าสวยนะคะ นี่ก็คือมือปืนอีกหนึ่งชุดค่ะ เอาไว้รับจ้างกกไข่ค่ะ มือปืน สวย แรกๆก็ดำๆ โตมาแล้วแบบสีแบบ อื้อหือ นวลจ้ะ ก็มีคุณหมอนะคะ คุณหมออยู่ในอำเภอหนองแคนี่แหละค่ะ คุณหมออยากได้นอร์มอนแบบหัวดำหมดเลย ไม่มีสีอื่นปนอ่ะ แต่มันหาไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวเหลืองๆ อันนี้ของแท้ต้องหัวล้านค่ะ ของแท้ต้องหัวล้านนะคะ ลูติโน่หัวล้านค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะ อ่า ขอบอกว่าเราไม่ใช่ฟาร์มนะคะ เราเป็นนกบ้านค่ะ เราเลี้ยงแบบความชอบของเราเราก็เลี้ยง พอเลี้ยงแล้วก็เยอะ ก็กลายเป็นนกงอกเรื่อยๆมาค่ะ ทีนี้ก็พอได้แบ่งปันมั่ง แต่ด้วยที่ว่าบ้านเรา ถ้าใครอยากได้ เราก็ขอสแกนน้อยนึง เราอยากรู้ว่าลูกหลานเราไปอยู่ยังไง กินอิ่มนอนอุ่นไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาความน่ารักน่ารักของอ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้ชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ เป็นช่องเล็กๆ ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆดีๆ มีสาระมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับการเลี้ยงนกยังไงให้แข็งแรงให้ปลอดโรคนะคะ อันดับแรกคือความสะอาดค่ะ น้ำต้องเปลี่ยนให้เขาทุกวัน อาหารก็ต้องดูเขาทุกวันค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการเลี้ยงนก แข็งแรงแข็งแรงนะคะสำหรับใครที่คิดอยากหาสัตว์เลี้ยง เขาขอแนะนำนะคะ เลี้ยงนกแก้วค็อกคาเทลนี่แหละค่ะ ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะคะ เลี้ยงก็ง่ายใช้พื้นที่ก็น้อยนะคะไปเที่ยวก็พาไปได้ สะดวก สะดวก อ่า ง่าย ไม่วุ่นวายค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ